สวัสดีจ้ะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ใหม่หมดเลยเป็นไง ฉากเฉิกกล้องเกิ้งเสียงเสริงอ่าแต่ยังเป็นดีเจดำคนดีคนเดิมนั่นเองนะจ๊ะ เอ้าซีซั่นนี้เปิดหัวไปเรียบร้อยนะกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะจ๊ะ กับฟุตบอลชิงโล่การกุศลเมื่อคืนนี้ Community Shield จะชนะอยู่แล้วดูสิอีกแค่ไม่กี่นาทีโดนตีเสมอสุดท้ายแพ้จุดโทษซะงั้นนะจ๊ะ เอ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้จะดำด้วยก็แล้วกันนะอีหอยหลอดนะจ๊ะ เมื่อคืนนี้จบไปนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอแมนยูไนเต็ดใน เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนจะเฉือนเอาชนะจุดโทษไปได้ เจ็ด ประตูต่อ หก นั่นเองนะจ๊ะ ก็คว้าโล่การกุศลไปนะ แต่จะบอกให้นะว่าโล่การกุศลเนี่ยมันมีอาถรรพ์อยู่ ใครได้แชมป์ Community Shield ใครคว้าโล่การกุศล สุดท้ายมักไม่ค่อยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้อาจจะไม่ใช่แมนซิตี้ก็ได้ที่เข้าป้ายในพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ แต่ก็ขออย่าให้เป็นพวกพี่ๆเลยนะ เป็นทีมอื่นได้ไหมล่ะ เออ ทั้งนั้นเป็นเปลี่ยนกันบ้างนะ เอ้า เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะ ใครได้กี่คะแนนบ้างกับเกมเมื่อคืนนี้นะ ไปดูกันเลย เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูของเรานะจ๊ะ อองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะ การเปิดบอล การออกบอล การแกะ pressing ไม่ใช่ปัญหาของเขาเลย จะดำบอกเลยมันแบบเป็นเรื่องปกติมากที่เราเห็นเขาเล่นมาเป็นประจำตั้งแต่อินเตอร์ตั้งแต่มาอยู่กับยูไนเต็ดฤดูกาลก่อน แต่เรื่องหนึ่งคือการสื่อสารกับเพื่อน การยืนตำแหน่งในการเซฟประตู รวมไปถึงช็อตที่จะต้องพุ่ง จะต้องอ่านเกม เจ๊ดำยังแอบรู้สึกว่ามันมันแอบนิดนึงอะไม่รู้สิ คือเรา move on แล้วนะ จากเดบิดเฮ้เราเราปล่อยเขาไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเชื่อมั่นในความรู้สึกตัวเองว่าผู้รักษาประตูแม่งต้องเหนียวก่อนไงไอจะออกบอลได้จะแกะ pressing ได้ใช้บอลเปิดบอลด้วยเท้าได้ดี อันนั้นมันก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนั่นเองนะโอนาน่าก็ถือว่าเอาละแล้วมันก็มีช็อตซีนแบบ เห็นไหม เออแบบเนี่ย ก็ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันอืมทำให้พวกกูโดนแซวใช่งั้นน่ะเออถ้ามึงเซฟได้ก็ว่าไปอย่างนี้ก็เซฟไม่ได้ตั้งแต่กาเบรียลมาร์กเยสตอนนั้นแหละนี่มากับฮาแลนด์อีกกับเดอบรอยอะไรก็ โดนนะสุดท้ายก็เซฟจุดโทษของแบร์นาร์โดซิลวาได้คนเดียวที่เหลือก็ถือว่า ทรงๆถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่รับได้ก็แล้วกันใช้คำนี้แต่ว่า มันควรจะดีกว่านี้ในช็อตหลายช็อตไอช็อตที่ลูกโหม่งของแบร์นาร์โดจะดำมองว่าเฮ้ยมันต้องขยับอ่านเกมการยืนตำแหน่งนิดนึงอ่ะโอเคลูกโหม่งมันเซฟยากอันนี้เข้าใจนะไม่ได้ว่าไปโทษโอนาน่าแต่ พวกแกลองไปย้อนดูนะไอที่โอนาน่ามันขยับตั้งแต่ออสการ์บ๊อบจะเปิดบอลหลุดหลุดมาแล้วสุดท้ายบอลหลุดเข้าประตูไปอะไรแบบนี้ก็โอเค ยกประโยชน์ให้เขาไปก็ได้ถือว่าเป็นเกมลองของก่อนก่อนที่สัปดาห์หน้าจะเจอของจริงนะจ๊ะวันนี้เดอะซ่งติงโอนาน่าเอาไปหกคะแนนไปต่อกันที่แนวรับของเรานะจ๊ะแบ็คขวานะจ๊ะโอ้โหเจ้าเก่าเลยนะดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเล็งเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายเนี่ยนะจ๊ะวันนี้ก็ลงเล่นตลอดเก้าสิบนาทีแล้วก็เป็นคนที่อยู่โทษเข้าด้วยนั่นเองนะภาพรวมเจ๊ดำมองว่าโอเคละมีช็อตโดนเจเรมี่โดมึง เจเรมี่โดกูลอดดากไปหรือจังหวะพรวดพลาดใน บอลแรกหรือว่าจังหวะอ่านเกมที่มันยังดูแบบมากึ่มมากักอยู่แต่ก็แข็งแรงมีระเบียบวินัยได้ดีนะแล้วก็ดูมี passion ยิงจุดโทษเข้า ทุบอกโอ้โหนมแทบแตกแล้วทำนมมาคือนมแตกทันที แต่ก็ยังมีจุดด้อยคือการเปิดบอลแล้วก็จังหวะที่จะต้องเขาเรียกเล่นเกมรับอะไรแบบนี้ก็ยังเป็นปัญหาของดาโลอยู่นั่นเองแต่ภาพรวมเอาละเราต้องใช้มันนี่แหละเพราะว่าเราปล่อยอารอนวาบิสก้าให้เวสต์แฮมไปเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นดาโลวันนี้จะดำให้หกคะแนน ไปต่อกันที่แบ็กซ้ายจำเป็นของเราอย่างลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วมาร์ติเนสนั่นเองนะจ๊ะก็กลับมาลงสนามแบบฟิตปึงฟิตปังแล้วตั้งแต่ pre-season แต่เกมนี้ด้วยความที่แบ็กซ้ายอย่างลุคเดอะสเลนเดอร์ผอมเพรียวชอยังไม่พร้อมแฮร์รี่อามาสเองแบ็กดาวรุ่งก็มีการป่วยรบกวนเพราะนั้นก็เลยเป็นหน้าที่ของลิชาที่ถนัดเท้าซ้ายต้องมายืนแบ็กซ้ายแล้วก็เล่นได้ดีนะโอเคมีจังหวะจ่ายบอลพลาดอยู่ทีหนึ่งที่โจเจอเจมส์แมคคาที ตัดบอลไปแล้วไปยิงชนเสาแต่ก็ภาพรวมแล้วออกบอลได้แม่นยำจังหวะสกัดหนักหน่วงมีลูกหนึ่งเสียบซะไอ้มาติอุสนูเนสแบบปวดหัวเลยลงไปก้นจ้ำเบ้าหงายท้องเลยนะโอเคละเกมนี้เป็นแบ็กซ้ายจำเป็นทำผลงานได้ดีแต่ส่วนตัวเจ๊ดำยังเชื่อว่าเขาเหมาะที่สุดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ถือว่าอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะยิงจุดโทษดีด้วยนะเอาไปเจ็ดคะแนนไปกันที่คู่เซนเตอร์แบ็กกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะไอจอนจอห์นนี่เอแวนส์นะโอ้โหในวัยสามสิบหก สามสิบเจ็ดขวบนี่นี่คือผู้เล่นคนสุดท้ายที่เหลือมาจากนัดคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ดวลกับโรเบโตมันชินีตอนนั้นยูไนเต็ดชนะได้ สามสอง นะผ่านเวลามา สิบสาม ปีไอจอนกลับมาที่ยูไนเต็ดอีกรอบหนึ่งและก็เป็นคนยิงจุดโทษข้ามคานไปซะอย่างนั้นนั่นแหละในช่วงท้ายเกมนะจ๊ะแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรภาพรวมในเกมถือว่าทำได้ดีด้วยอายุอานามก็ดีด้วยการเคลื่อนที่อะไรก็ตามเนี่ยนะดูแล้วก็ยังพอมีประโยชน์กับทีมอยู่บ้างเป็น backup เป็นตัวสำรองที่ดีแต่พอเล่นเป็นตัวจริงแล้วมันมักจะแบบ เจ๊ว่ามันด้วยวัยด้วยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปฟุตบอลยุคนี้เนาะเพราะนั้นก็อาจจะต้องทนรับสภาพเป็นตัวสำรองไปหลังจากนี้นั่นเองนะไอ้จอนที่แรกจะให้ หกจุดห้า แต่ว่าขอตัดสักจุดห้าแล้วกันนะยิงจุดโทษไม่เข้าเอาไปหกคะแนนอ้าวมาต่อกันที่ฮาร์รี่ แม็กไกวร์แหมอดีตกัปตันหัวแตงโมของเรานะจ๊ะก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะจะได้มองว่าถ้าเป็น backup หรือเป็นตัวเลือกที่สองที่สามในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยโอเคอยู่กับทีมได้เลยเพราะแม็กไกวร์เองเนี่ยเรื่องลูกกลางอากาศก็โดดเด่นเปิดบอลได้ดีอ่านเกมได้ดีทางบอลดีทางบ้านเป็นลูกลัง ทางบอลดีทางบ้านก็ถือว่านะดีขึ้นตั้งแต่คดีที่กรีซช่างมันก็แล้วกันแต่ภาพรวมแล้วแม็กไกวร์ก็ยังไว้ใจได้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะมองว่ามี passion กับเกมแล้วก็เป็นผู้นำในสนามได้โดยที่ไม่ต้องมีปลอกแขนให้มันกดดันซะเปล่าๆนั่นเองนะจ๊ะถือว่าโอเคละแม็กไกวร์วันนี้ก็ยอดเยี่ยมนะเอาไป หกจุดห้า ขยับมาดูตรงกลางกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มมาที่พี่บ่าวกับเจมวีโร่นี่วันนี้ก็ถือทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งหลังนี่ครึ่งแรกไม่เอาเลยพี่บ่าวไม่เอาอะไรเลยครึ่งแรกนี่โอ้โหแบบมั่วซั่วตัวเหลงเลยนี่แต่ครึ่งหลังดีขึ้นปรับตัวได้แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ยิงจุดโทษได้อย่างแจ๋วแหววไปเลยล่าสุดน่าจะอยู่กับทีมต่อแล้วเพราะทีมจากซาอุดิโปรลีกถอนตัวหมดแล้วนะถอนเป็นขยุมขยุมอย่างนี้เลยนี่ก็ถือว่าต้องอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ดูฟิตดู firm ขึ้นแต่ความช้าเหมือนเดิมคือช้าเหมือนเดิมนั่นเองภาพรวมโอเคครึ่งหลังครึ่งแรกไม่ดีหักหนึ่งคะแนนแล้วกันเอาไปเจ็ดคะแนนพี่บ่าว คู่หูของพี่บ่าวนะจะอย่างคอบบี้เดอะความหวังใหม่เมนูนะยังไม่ฟิตนะจะดำว่าเขาพักผ่อนไปสองสัปดาห์หลังจบยูโรเนี่ยนะแล้วกลับมาเนี่ยดูความฟิตก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจังหวะจะโคนก็ยังขาดขาดเกินเกินนะในวัยสิบเก้าขวบจะดำว่าปีนี้แหละจะเป็นปีพิสูจน์เมนูแล้วว่าจะก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งไปสู่ยอดนักเตะได้ไหมไปสู่นักเตะที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ได้หรือเปล่าฤดูกาลนี้สำคัญมากๆเพราะปีที่แล้วเจออวยแบบคมๆนี่ตัวลอยกันไปหมดเลยนะติดทีมชาติอังกฤษไปด้วยไปลุยยูโรมาด้วยอะไรแบบนี้เพราะนั้นต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่องสำหรับเมนูเกมนี้ก็ถือว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏกันแล้วกันนะจ๊ะเอาไปหกคะแนนไปดูมิดฟิลด์ตัวรุกกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะสำหรับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงซึ่งเล่นตัวรุกบ้างเล่น false nine บ้างสลับกับเมสันเดอะล่องหนเมาส์แต่เราพูดถึงเดอะยัวก่อนกันแล้วกัปตันทีมของเราถือว่ายอดเยี่ยมจังหวะออกบอลนะได้ assist ด้วยจังหวะที่ส่งให้นิวเดอะมุ่งการฉายการโชหลุดไปยิงแบบนั้นนะและมีจังหวะยิงไกลสวยๆแต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปเป็นหนึ่งคนที่พยายามจะสร้างสรรค์เกมให้บอลมันไปข้างบนให้มากที่สุดให้บอลมันไปเล่นเกมรุกให้มากที่สุดนะแล้วก็ passion ของเขาในการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมกระตุ้นแฟนบอลรวมไปถึงความทุ่มเทนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนไม่ชอบบรูโน่ไม่ว่ากันส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าถ้าไม่มีบรูโน่นะยูไนเต็ดย่ำแย่กว่านี้อีกนะเกมนี้ก็ถือว่าโอเคละแล้วก็เป็นคนยิงจุดโทษประเดิมในลูกแรกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะจ๊ะวันนี้เอาไป เจ็ดจุดห้า เอามาต่อกันที่เมสันเดอะล่องหนเมาส์กันบ้างกันละกันลงมาเกมนี้เกือบหนึ่งชั่วโมงโอ้โหวิ่งขยันจริงมุ่งมั่นทุ่มเทจริง แต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ว่ะไอ้จังหวะที่อามัดเดอะใจกว้างเดียโลตาเร่ปาดเข้ามาก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือไม่ใช่กองหน้าเขาเป็น false nine ในเกมนี้ผัดกับบรูโน่ก็เข้าไปชาร์จบอลไม่ทันก็ทำให้จังหวะนั้นยูไนเต็ดไม่ได้ประตูนั่นเองแม้ว่าจะเป็นโกลโล่งๆเลยก็ตามเนาะภาพรวมแล้ว dynamic พลังงานมันได้ แต่มันเหมือนยังเล่นไม่เข้ากับเพื่อนอะไม่รู้ว่าจุดแข็งของเมสันเมาส์คืออะไรไม่รู้ว่าจุดเด่นคืออะไรตอนนี้แต่เชื่อว่าฤดูกาลนี้จะเป็นการพิสูจน์ทั้งตัวเมาส์เองแล้วก็ตัวเอริกเทนฮากหรือว่าไอโลนที่ซื้อเมาส์มาเพื่อต้องการให้มี dynamic แดนกลางขอดูหน่อยว่าซีซั่นนี้เมาส์เอาใจช่วยนะปีแล้วเจ็บแล้วก็ช่างมันปีนี้ขอให้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีการบาดเจ็บรบกวนแต่เกมนี้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเอาไปห้าคะแนนไปดูตัวรุกทางกว้างกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะทางขวานะอามัดเดอะใจกว้างเดียโลเตาเร่นะจ๊ะโอ้โหพอคุณหลุดไปขนาดนั้นเอียงตัวแปรซ้ายอาจจะได้เรื่องนะเสือกส่งเข้า ตรงกลางมาเพื่อนก็ชาร์จไม่ทันอ่านไม่ทันว่าจะยิงหรือจะส่งอะไรเงี้ยนะภาพรวมแล้วคุกคามแนวรับของซิตี้ได้ดีแล้วก็เล่นร่วมกับดาโลร่วมกับบรูโน่ได้ดีประมาณนึงเลยนะสิ่งที่ทำห่วงอามัดไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าไม่ใช่เรื่องของ skill ส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของมาตรฐานในการเล่นเรื่องของ standard เรื่องของวิธีคิดทัศนคติก่อนหน้านี้เขาโดดเด่นมากนะกับซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพนะกับเรนเจอร์ในสกอตติชพรีเมียร์ลีกก็ตามแต่พรีเมียร์ลีกมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งเพราะนั้นต้องยกระดับความสม่ำเสมอและยกระดับฝีเท้าขึ้นมาให้ได้เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในฤดูกาลนี้ให้กับแมนยูไนเต็ดจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองไม่ว่ากันแต่ลงมาแล้วต้องสร้าง Impact Challenger Thunderdome ให้ได้กับทีมนะจ๊ะวันนี้อามัดถือว่าโอเคนะส่วนตัวเจ๊ดำชอบเขานะเอาไปเจ็ดคะแนนปิดท้ายสิบเอ็ดตัวจริงกันที่คนนี้เลยจ้ะมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ด เอ็ม บี อี ปะโถพอคุณ เดียวๆอย่างนั้นเอียงตัวแปรเปิดหน้าเท้าไม่เคยดูคอมบี้เมนูยิงเหรอไม่เคยดูเทลลี่องลียิงเหรอฮะยิงยังไงออกไปขนาดนั้นแล้วอีกลูกหนึ่งจ่อๆเลยการ์นาโชเปิดมาเอียงตัวยิงด้วยขวาเหมือนลูกแรกสิไม่เอียงจ้ะ เบ้ตัวแล้วแปรด้วยซ้ายบอลกระดอนหน้าแข้งไปชนเสาซะงั้น สองช็อตตรงนี้มันควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตูแล้วเวลาจ็อกกิ้งเวลา pressing ก็ไม่เอาเลยนะแรชชี่ดูเหมือนจะนะเหมือนปล่อยจอยเล่นน่ะบอกไม่ถูกไม่รู้นะใครว่าไงไม่รู้ส่วนตัวจะได้มองว่า ตลาดนี้ยังมีเวลาถ้าเล่นแร่แปรธาตุปล่อยแรชชี่ออกไปได้ยูไนเต็ดอาจจะมีเงินเพิ่มมาซื้อตัวอื่นนะหรือถ้าเกิดอยู่ก็ควรจะต้องกระตุ้นให้มันมากกว่านี้จับเป็นตัวสำรองบ้างสลับกับเพื่อนเล่นบ้างอะไรก็ว่าไปไม่งั้นถ้าเกิดฟิตปุ๊บ พร้อมปุ๊บไม่เจ็บไม่แบนได้ลงเป็นตัวจริงอัตโนมัติแบบนี้เจ๊ดำว่าไม่ work นะส่วนตัวนะเพราะนั้น แม่ก็แอบ หมดศรัทธาตัวเขาเหมือนกันนะสำหรับแรชชีนะจ๊ะอ้าวแต่ไม่เป็นไรมันเพิ่งเกมแรกของฤดูกาลนี้แค่โล่การกุศลเข้าไปในพรีเมียร์ลีกมึงช่วยฉีกหน้าเจ๊ดำอีกฤดูกาลหนึ่งวะฤดูกาลนี้ขอยี่สิบประตูนะฉีกหน้าเจ๊ดำที ยี่สิบประตูในทุกฤดูกาลแรชชี่ทำให้เจ๊อับอายขายขี้หน้าอีกสักครั้งหนึ่งวะแรชชี่แต่เกมนี้มึงไม่ไหวจริงๆนะห้าคะแนนสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงแม็กโทมิเน่นั่นเองโอ้โหลงมาแล้วก็นะมีจังหวะหนึ่งบรูโน่ชิปให้สวยๆในกรอบเขตโทษพวกเงื้อง่าราคาแพงปล่อยวันกระดอนพื้นออกหลังไปซะอย่างนั้นเออนะก็ถือว่าเป็นลูกรักอีกคนของเทนฮากซึ่งเจ๊ดำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฟูลแลมมาซื้อยี่สิบล้านก็ไม่ยอมปล่อยจะเอาสามสิบล้านให้ได้เลยสุดท้ายฟูลแลมบอกกูไปซื้อแล้วยี่สิบนี่กูว่ากั้นใจเต็มเหนียวแล้วนะก็คงจะต้องอยู่กับทีมต่อไปสำหรับแม็กทอมส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดจะลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายเล่นลูกกลางอากาศใช้ความฟิตความแข็งแรงกดดันคู่ต่อสู้ในช่วงท้ายเกมก็อาจจะดีแต่ถ้าเป็นตัวจริงคือเหมือนมึงต่อให้เขาไปคนหนึ่งอะนะเพราะนั้นไม่เหมาะกับการเล่นเป็นตัวจริงแต่ถ้าจะอยู่เป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัวสำรองเป็นคนเปลี่ยนเกมอาจจะพอได้เห็นความแปลกใหม่ความมหัศจรรย์ของเขาบ้างเล็กน้อยเกมนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะเอาไปหกคะแนนไปต่อกันที่กองกลางดาวรุ่งอีกคนอย่างโทบี้คอลเยอร์นั่นเองนะจ๊ะก็ลงมาจ่ายบอลพลาดตุประตูเป๋บ้างเชื่อมเกมได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ด้วยร่างกายด้วยสภาพความฟิตและความเป็นเด็กอะคาเดมี่เจ๊ดำก็เอาใจช่วยอยากให้เขาขึ้นมาทีมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้ให้ได้อย่างน้อยมาช่วยเป็น backup ให้กับคาเซมิโร่ เมนูบูโน่อะไรพวกนี้ก็ยังพอไหวแต่ภาพรวมแล้วถ้าเป็นตัวจริงจะนำว่าอาจจะดูดิบดูห่ามไปสักนิดนึงต้องอะไรเก็บเลเวลอีกสักหน่อยนึงสำหรับโทบี้คอเยอร์สองเรื่องที่คอเยอร์ต้องทำนั่นคือเพิ่ม speed การเล่นของตัวเองให้เร็วขึ้นอีกสักหน่อยนึงสองคือ speed บอลหรือน้ำหนักการจ่ายบอลนั้นขาดขาดเกินเกินอยู่ตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะแต่เด็กในวัยแค่นี้เอาใจช่วยกันต่อไปนะคอเยอร์เอาไปหกคะแนนเอ้ามาต่อกันที่ฟาคุนโดเปเยสตี้นะแบ็คขวาตัวใหม่ของเรานี่โอ้โหจับปีกไปเล่นแบ็คเป็นไง กุนซือสมองเพชรเฮ็ดเป็ดเฮ็ดไก่อย่างเอริกเทนฮากหรือว่าไอโลนของอาจารย์กุ๊กนะจ๊ะเปสซี่ลงมาแล้วเล่นเกมรับไม่ได้เลยจังหวะที่เสียประตูก็คือเบียดหม่งกับแบร์นาโดตัวเท่ากันเลยนะแต่ไปเสียหลักให้เขาเสียเหลี่ยมให้เขาซะอย่างนั้นและภาพรวมถ้าเล่นตรงนี้นะชิกหายแน่นอนต่อไปเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ดีของเขานะแต่มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งของเขาเช่นเดียวกันเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องโทษไปที่ไอโรนแหละจับเปสซี่มาเล่นตรงนี้เสียของเสียคนนะจ๊ะวันนี้ห้าคะแนนไปที่เจดอนเดอะปรับตัวซานโชกันหน่อยเป็นหนึ่งคนที่ยิงจุดโทษไม่เข้าและบทบาทในเกมก็แทบไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะสำหรับซานโชนะจ๊ะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะอยู่กับทีมก็มาขึ้นมากักจะย้ายออกค่าตัวก็แพงค่าเหนื่อยก็แพงไม่มีใครซื้ออีกเพราะนั้นเราก็คงต้องทนเห็นเดอะปรับตัวอย่างซานโชอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปแบบนี้แหละดีนัดหนึ่งแย่นัดหนึ่งเสมอตัวนัดหนึ่งแล้วก็วน loop แบบนี้ต่อไปในซีซั่นนี้นะจ๊ะสำหรับซานโชนะห้าคะแนนเกือบจะเป็นฮีโร่ของเราแล้วอย่างอเลฮันโดนิวเดอะมุ่งกานาชายกานาโชนะจ๊ะยิงประตูสุดสวยเลยลงมาแล้ววูบวาบดูมีความกระตือรือร้นมี passion กับเกมมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นผู้ชนะและประตูที่ยิงได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะตัดเข้าในแล้วกดด้วยซ้ายเสาแรกนี่เจ๋งมากสำหรับกานาโชนะแต่หนึ่งจุดที่ทำเป็นห่วงเขานั่นก็คือความพยายามในการที่จะเล่นเป็นแบบที่คริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของเขาเป็นหรืออะไรแล้วแต่ซึ่งเขาควรจะเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้หลายๆต่อหลายจังหวะออกบอลง่ายๆขยับไปเคลื่อนที่ความเร็วมีทักษะได้แต่บางครั้งฝืนและดื้อไปหน่อยแต่เกมนี้ถือว่าใช้ได้นะลงมาแล้วก็ดูวูบวาบดูเปลี่ยนแปลงเกมได้แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะแต่ก็เกือบนะเกือบจะเป็น match winner อยู่แล้วมันโดนลูกโหม่งของแบร์นาโดซัดได้เพราะนั้นวันนี้กานาโชถือว่ายอดเยี่ยมในมุมเจ๊ดำนะจะเอาไป เจ็ดจุดห้า ปิดท้ายกันที่ไอโลนของอาจารย์กุ๊กอย่างเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยนะจ๊ะวันนี้ก็ถือว่าจัดตำแหน่งจัดตัวผู้เล่นตามเท่าที่ทรัพยากรมีตามเท่าที่ตัวผู้เล่นมีแล้วก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะแต่ในมองเจ๊ดำคือถ้าคุณจะเล่นรับและโต้กลับคุณต้องจ่ายบอลให้แม่นกว่านี้ต้องฝึกซ้อมการออกบอลสั้นสลับยาวให้แม่นกว่านี้บอลห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยต้องแม่นแต่ยูไนเต็ดมักจะเสียบอลกลางทางอยู่บ่อยๆนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นแหละสองฤดูกาลที่ผ่านมาในมือเทนฮากแล้วนี่ฤดูกาลที่สามก็ยังคงแก้ไม่ได้และมันจะต่อยอดกันยากนั่นเองนะไม่ว่ากันจะเล่นโต้กลับกับทีมใหญ่อันนี้ถือว่าโอเคเข้าใจได้แต่ก็ควรจะมี pattern ในการเข้าทำให้มันมากขึ้นให้เราได้เห็นว่าอ๋อจะเล่นแบบนี้ออกปีกปีกเปิดเข้ามาข้างใน tap in หรือจะเล่นแบบแนวลึกโยนข้ามไปแล้วไปลุย ก็ให้เราเห็นสวดเห็นทรงเห็นองค์เห็นเอวหน่อยแต่ตอนนี้มันเหมือนโต้กลับอย่างเดียวชิงจังหวะเล่นอย่างเดียวซึ่งก็ทำได้ดีนะในหลายต่อหลายช็อตแต่ถ้าเจอทีมเล็กกว่าล่ะคุณบุกใส่เขาได้ไหมคุณกดเขาได้ไหมคุณยิงประตูเขาได้หรือเปล่าอันนั้นน่าสนใจนะอ่ะภาพรวมแล้วแค่นัดแรกในการชิงโล่การกุศลยังบอกอะไรไม่ได้ขอเห็นหน้าเห็นตาเทนฮากสัก สี่ห้า นัดในพรีเมียร์ลีกน่าจะได้เห็นอนาคตว่าหลังจะหมดยุคเทนฮากก็คงเป็นพี่มาลุยส์ ฟาน นิสเตลรอยขึ้นมาแทนนั่นแหละดูแล้ว <laughs> แต่มันเร็วไปหน่อยเออให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับไอโลนนะกูเอาใจช่วยมึงยูนะกูบอกให้นะเออไม่ว่าใครว่าไงนี่กูก็เอาใจช่วยมึงยูตลอดนะพยายามทำให้ดีนะไอโลนนะเอออ้าวตามนี้เทนฮากวันนี้เอาไปหกคะแนนอ้าวประกาศผลสอบกันไปเรียบร้อยนะอย่างที่บอกไป กับศึกชิงโล่การกุศลที่ซิตี้มันได้ไปนั่นแหละตามนั้นนะแต่ทีเนี้ย ก็ทำข้อมูลมาแล้วก็ต้องเอาซะหน่อยมีห้าสถิติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพวกแกหลังจบเกม Community Shield ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ศึกผ่าเมืองแมนยูไนเต็ดผ่ามาเป็นสีฟ้านั่นเองไปดูกันเลยสถิติแรกนะจ๊ะนั่นคือประตูของอเลฮันโดนิวเดอะมุงกานาโชนั่นเองนะนี่คือนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในรอบ สิบเก้า ปีนะพวกแกนะที่ยิงประตูได้ในศึก Community Shield เนี่ยนะด้วยวัย ยี่สิบ ปีกับอีก สี่สิบ วันอันนี้คือนับตั้งแต่ย้อนไปในยุคนู้นน่ะเชสฟาเบกาสนะจ๊ะทำประตูใส่เชลซีได้ในศึกชิงโลกการกุศลปี สองพันห้า ตอนนั้นอีเชสเนี่ยอายุ สิบแปด ปีกับ เก้าสิบห้า วันเท่านั้นเองและการ์นาโชเนี่ยยังเป็นนักเตะยูไนเต็ดที่อายุน้อยสุดในรอบ ห้าสิบเก้า ปีที่ยิงได้ในรายการนี้ด้วยนั่นเองนะนับตั้งแต่จอร์จเบสเลยปีกพ่อมดยุคเก่าเนี่ยนะยิงใส่ลิเวอร์พูลในศึกชิงโลกการกุศลปี หนึ่งเก้าหกห้า ตอนนั้นจอร์จเบสอายุ สิบเก้า ขวบกับ แปดสิบสี่ วันเท่านั้นเองนะจ๊ะแถมการ์นาโชเนี่ยนะก็เพิ่งจะยิงประตูในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้แค่สองลูกเท่านั้นลูกแรกก็คือเอฟเอคัพนัดชิงจำได้ไหมเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะจ๊ะและประตูที่สองก็คือลูกนี้แหละเสียดายที่มันเกิดจะเป็นประตูชัยอยู่แล้วดูสิมาโดนหม่งในช่วงท้ายเกมนาทีบาปไม่งั้นนี่แหม story นี่แจ๋วแหววแจ่มแจ้งเลยครับการ์นาโชการ์นาชายนะจ๊ะไปดูสถิติที่สองนะพวกแกนั้นคือประตูตีเสมอของเดอะตะขออย่างแบร์โรซิลวากองกลางทีมชาติโปรตุเกสนะจ๊ะนี่คือประตูที่สี่แล้วนะที่เจ้าตัวยิงใส่แมนยูไนเต็ดนะซึ่งมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นไม่ใช่ทีมของพ่อใครนะที่แบร์นาโดยิงใส่มากกว่าในการค้าแข้งนั่นคือวัดเออวัตฟอร์ด ก็คือห้าประตูอันดับสองลงมาสี่ประตูเนี่ยจริงๆมีหลายทีมนอกจากยูไนเต็ดมีเรอัลมาดริดด้วยแบร์นาโดยิงมาดริดไปสี่ลูกนะโอลิมปิกมาร์เซยนะจ๊ะเบอร์เลลี่สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลแล้วก็ไบรตันโฮฟาเบียนนั่นเองซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ยิงอะไรเยอะแยะมากมายแต่เป็นนักเตะที่มักจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมซิตี้ได้อยู่เสมอเลยนั่นเองนะอยู่ดีทะลุมาหม่งเฉยตัวก็เปียกนึงแต่ยังว่าไอ้คู่ประกบก็เป็นเปสตรีมันก็ตัวพอกันนั่นเองนะแล้วก็ มีช็อตสุดท้ายที่แบบแอบเจือนๆหน่อยก็คือยิงจุดโทษไม่เข้านั่นเองแต่สุดท้ายยังโชคดีที่ทีมคว้าแชมป์โล่การกุศลไปได้สำหรับแบร์นาโดเดอะตะขอซิลวานะจ๊ะมาต่อกันที่สถิติที่สามนะพวกแกนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่แพ้ในศึกชิงโล่การกุศลมากที่สุด สิบ ครั้งเข้าไปแล้วเออก่อนหน้านี้สถิติเท่ากันกับซิตี้ก็คือ เก้า ครั้งแล้วก็เชลซีนะจ๊ะฐานะขารักที่เป็นรองแชมป์โลกการกุศลถึง เก้า ครั้งเหมือนกันเนี่ยก็กลายเป็นว่าวัดเลยถ้ายูไนเต็ดได้แชมป์ซิตี้ก็จะกลายเป็นรองแชมป์มากที่สุดแต่เผอิญดันเป็นซิตี้ได้แชมป์พวกเราก็เลยกลายเป็นรองแชมป์มากที่สุดนะจ๊ะเพียงแต่ว่ายูไนเต็ดเนี่ยเป็นเจ้าของแชมป์โลกการกุศลมากสุดในประวัติศาสตร์นั่นคือ ยี่สิบเอ็ด สมัยนั่นเองนะแต่แบ่งเป็น สิบเจ็ด สมัยครองเดี่ยวนะจ๊ะส่วนอีกสี่สมัยเนี่ยครองร่วมกันในยุคก่อนเนาะนั่นจะทำให้นี่เป็นทีมที่พลาดโล่การกุศลมากสุดทีมเดียวแล้วตอนนี้แซงพรวดขึ้นมาแล้วก็คือ สิบ รองแชมป์นั่นเองนะไปดูสถิติที่สี่นะจ๊ะนั่นคือซิตี้ของอีเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตนะปลดล็อกได้แล้วหลังจากชิงโล่การกุศลมาสามปีก่อนนั้นเนี่ยแพ้มาหมดเลย สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นแพ้เลสเตอร์ไป ศูนย์หนึ่ง เนาะ สองพันยี่สิบสอง ก็แพ้ลิเวอร์พูลไป หนึ่งสาม และปีที่แล้วได้ดับเบิลแชมป์มาก็มาดวลกับรองแชมป์อย่างไอ้ปืนใหญ่ไฟเป็นอาร์เซนอลและไปดวลจุดโทษก็ไปพลาดแพ้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะก็กลายเป็นว่าสามครั้งก่อนหน้านี้แพ้รวดแต่ครั้งนี้แก้ตัวได้เรียบร้อยสำหรับเรือรบสีฟ้านะปิดท้ายกันที่สถิติสุดท้ายนะเขาบอกว่าใครที่คว้าแชมป์โลกการกุศลหรือ Community Shield นะพวกแกนะเท่ากับโดนทาอันเฮ้เท่ากับโดนอาถรรพ์นะจ๊ะเพราะว่า สิบสาม ฤดูกาลหลังสุดนะทีมที่ได้โล่การกุศลไปครองเนี่ยมีแค่ปีเดียวเท่านั้นนะไม่ใช่ปีของพ่อใครนะที่จบด้วยการเป็นแชมป์ลีกก็คือ หนึ่ง จาก สิบสาม ฤดูกาลล่าสุดนะก็อาจจะเป็นคำว่าอาถรรพ์ได้นะพวกแกนะแต่ว่าแฟนซิตี้อาจจะไม่ต้องห่วงเพราะว่าทีมเดียวใน สิบสาม ปีหลังที่ไม่สน สี่ สน แปด แล้วก็คือพวกเขานั่นแหละได้โล่นี้ปี สองพันสิบแปด แล้วก็โชว์ความบ้าระห่ำคว้าแชมป์ลีกด้วยการเฉือนลิเวอร์พูลที่ได้ เก้าสิบเจ็ด คะแนนไปแค่แต้มเดียวก็คือกดไป เก้าสิบแปด แต้มคว้าแชมป์ลีกไปได้แล้วก็ยังกวาดอีกสองถ้วยก็คือ เอฟ เอ คัพ แล้วก็คาราบาวคัพไปด้วยนั่นเองนะไออาถรรพ์พวกนี้อาจจะใช้กับอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่าไม่ได้ก็เป็นได้นะพวกแกนะเพราะว่าตั้งแต่รับงานคุมเรือใบสีฟ้าพรีเมียร์ลีกหกสมัย คาราบาวสี่สมัยคอมมูนิตี้ชิลด์สามสมัย เอฟ เอ คัพสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกอีกอย่างละหนึ่งสมัยและมีสถิติบอกด้วยบอกว่าอีเป๊ปเนี่ยพาทีมคว้าแชมป์ไปแล้วสิบแปดรายการตั้งแต่คุมเรือรบสีฟ้ามาเนี่ยสถิติเพิ่มเติมคือคุมทีมไปสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนัดหารเฉลี่ยมาเท่ากับเป๊ปเนี่ยนะมันจะได้หนึ่งแชมป์หนึ่งถ้วยในทุกๆยี่สิบหกนัดบ้าบอคอแตกอ้าวและนี่คือการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นจะศึกชิงโล่การกุศล Community Shield นั่นเองนะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิ ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เป็นซิตี้คว้าโล่ไปส่วนยูไนเต็ดก็เป็นรองแชมป์รายการนี้ครั้งที่ สิบ แล้วมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์เลยนั่นเองนะจ๊ะ เอาหลังจากจบการประกาศผลสอบยังมีคอนเทนต์ต่อเนื่องเลยกับ Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเจ๊ดำไปหาข้อมูลมานะหลังจากเมื่อวานนี้นะพวกแกนะ ที่มันมีข่าวมาว่ายูไนเต็ดปิดดีลเฮียอาร์วีอาร์โกกันเรียบร้อยสำหรับนุสซามัตราอุยแล้วก็มาไตส์เดลิกสองแนวรับจากบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะ มัสราอุยในค่าตัวประมาณ สิบห้า ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโรนะ ส่วนเดลิกค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร ก็เบ็ดเสร็จรวมกัน สอง คนเนี่ยยูไนเต็ดจ่ายเงินไปแค่ หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้นเองกับนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีทีมชาติโมร็อกโกนะจากมัสราอุยแล้วก็กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างมาไตส์เดลิกนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง สอง คนนี้ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกทั้งคู่เลยพวกแก และการมาจากบาเยิร์นเนี่ยหลายคนสงสัยเฮ้ย เราไม่เคยย้ายไปบาเยิร์นเลยนะนักเตะยูไนเต็ดซึ่งไม่เคยมีจริงๆนะ แต่นักเตะบาเยิร์นย้ายมายูไนเต็ดเนี่ยก่อนหน้านี้มีหรือเปล่า ตอบตรงนี้เลย มี เออ แล้วมีถึง สาม คนด้วยเผื่อพวกแกลืมวันนี้ เจ๊ไปหาข้อมูลมาเมาส์มอยให้ฟังกันตรงนี้แล้วกัน ซึ่งมัสราอุยกับเดลิกเนี่ยนะเป็นอีก สอง คนที่ย้ายตรงจากบาเยิร์นมาอยู่กับยูไนเต็ดอันนี้ไม่นับโจชัวเซิร์กเซ่นะจ๊ะที่ย้ายจากบาเยิร์นไปอยู่โบโลญญาก่อนแล้วโบโลญญาเข้ามาอยู่กับเรานะ เพราะฉะนั้น สาม คนก่อนหน้าเดลิกกับมัสราอุยมีใครบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่คนแรกนั่นคืออดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างโอเว่นฮาร์กรีฟนั่นเองนะจ๊ะย้ายมาอยู่ยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด นะตอนนั้นเนี่ยค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์เซ็นสัญญากัน สี่ ปีเลย แล้วก็สวมเสื้อหมายเลข สี่ นั่นเอง โดยโอเว่นฮาร์กรีฟเนี่ยนะเกิดและโตที่แคนาดา แต่ว่าป๊าป๊าเนี่ยเป็นคนอังกฤษ ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนเวลส์นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ฝึกฝนอยู่ที่อะคาเดมี่ของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะ แล้วก็โดนดึงมาตอนนั้นจากแคนาดารู้สึกจะอายุประมาณ สิบหก ขวบเท่านั้นเอง แล้วก็กลายเป็นตัวหลักในชุดอะคาเดมี่ของบาเยิร์นก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในช่วงอายุแค่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเท่านั้นนะ แล้วก็เคยลงเล่นนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้บาเยิร์นคว้าแชมป์มาแล้วในปี สองพันหนึ่ง นะจ๊ะ แล้วก็เป็นนักเตะไม่กี่คนนะที่ติดทีมชาติอังกฤษทั้งที่ไม่เคยลงสนามให้กับทีมในอังกฤษเลยสักครั้งเดียวนะ นี่ก็คือหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ทักษะบอลดี เปิดบอลได้ดียิงฟรีคิกก็เด็ดด้วยนั่นเองนะ แล้วก็พลังงานสูงด้วยแต่ข้อเสียของฮาร์กรีฟเหมือนที่พวกแกรู้แหละ เจ็บบ่อยเจ็บง่ายมาก สี่ ปีที่เล่นยูไนเต็ดเนี่ยรักษาตัวไปแล้วประมาณ สอง ปีครึ่ง เล่นเต็มๆแค่ฤดูกาลเดียวก็คือ สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วก็มีประตูฟรีคิกสุดสวยใส่อาร์เซนอลด้วย แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลงเป็นตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันแปด ที่มอสโกในการดวลกับเชลซีด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับฮาร์กรีฟนะอ่ะนั่นคือคนแรกนะที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกสู่แมนยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด ขยับไปดูคนที่สองนะพวกแกนะ คนที่สองเนี่ยที่จะนำหาข้อมูลมาเป็นบาสเตียนสพายสไนเปอร์ บาสเตียนชไวน์สไตเกอร์นะจ๊ะกองกลางพลังงานสูงและทักษะดีของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองแล้วก็เป็นทีมชาติเยอรมันด้วยนะยูไนเต็ดไปดึงมาซัมเมอร์ สองพันสิบห้า ปีนั้นเนี่ยในยุคของหลุยฟานกาวหรือว่าอาจารย์หลุยลองทรงเนี่ยนะจ๊ะเจ้าของปรัชญาบ้าๆบอๆนั่นนะ ซื้อมาตอนนั้นค่าตัว หกจุดห้า ล้านปอนด์กะว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยเอาประสบการณ์นะเอาดีกรีแชมป์โลกดีกรีแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกมาช่วยน้องๆในทีมอะไรแบบนี้นะแต่สุดท้ายตอนย้ายมาเนี่ย อายุของชไวนี่ไปแตะหลักสามนะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยติดโทษแบนด้วยลงสนามก็ไม่เยอะทีนี้พออาจารย์หลุยเด้งไปคนที่เข้ามาสารงานต่อคือโชเซ่มูรินโญ่ The Special One กลับไม่ลงรอยกับชไวนี่ drop ชไวนี่ให้ไปซ้อมกับทีมเยาวชนห้ามใช้ locker room ของชุดใหญ่ห้ามเข้าโรงอาหารนะแล้วก็ไม่มีคนคอยดูแลเรื่องรองท้องรองเท้าเรื่องชุดต้องดูแลตัวเองเหมือนนักเตะเยาวชนอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าชไวนี่เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยแค่เหมือนคุยกันแล้วไม่ถูกคอหรือว่ามูรินโญ่ไม่ชอบสุดท้ายเนี่ยนะกลายเป็นว่าชไวนี่เองก็อำลายูไนเต็ดไปแบบเงียบๆไปอยู่กับชิคาโก้ไฟเออร์และหลังจากนั้นเนี่ย มูรินโญ่ก็ออกมาขอโทษผ่านสื่อบอกว่าเขาทำกับชไวนี่เกินไปทั้งนั้นที่ชไวน์สไตเกอร์เองไม่เคยว่าร้ายยูไนเต็ดไม่เคยว่าร้ายมูรินโญ่เลยสักกับครั้งเดียวเขาบอกว่าเขารักบาเยิร์นมิวนิกมากถ้าต้องย้ายออกจากบาเยิร์นทีมเดียวที่เขาจะมาเล่นนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างที่บอกไปเจอกันในเวลาที่มันผิดนั่นเองสำหรับชไวนี่และแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะ ปิดท้ายที่คนล่าสุดเพิ่งย้ายมาในตลาดหน้าหนาวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะเป็นการยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นคือมาเซลเดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์นั่นเองนะจ๊ะกองกลางทีมชาติออสเตรียนะตอนนั้นย้ายมาก็หวังจะมาเป็นตัวหลักให้กับแมนยูไนเต็ดแต่ย้ายมาปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวก็เจ็บมั่งเดี๋ยวก็อะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นดีลที่แฟนยูไนเต็ดจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งคุณคุณเอ๊ะย้ายมาหรือเปล่าวะจริงๆคือย้ายมาจริงนะสุดท้ายจะซื้อขาดที่ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ยูไนเต็ดบอกไม่ไหวอะสภาพร่างกายเหมือนจะเล่นในอังกฤษไม่ได้ก็เลยกลับไปอยู่บาเยิร์นแล้วบาเยิร์นก็ขายไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้เล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์นั่นเองสำหรับมาเซลเดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์หรือว่าพี่เทลลี่แห่งออสเตรียนั่นเองนะจ๊ะเออนั่นก็คือสามคนนะที่เคยย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดโดยตรงก่อนหน้าที่นุสแซร์มัสราอุยแล้วก็มาตายเซลิกจะย้ายตามมาอีกสองคนเป็นห้าคนนี้ที่เคยอยู่กับบาเยิร์นแล้วย้ายตรงมาอยู่กับยูไนเต็ดนั่นเองอ้าวและนี่ก็คือทั้งหมดของทุกเรื่องราวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil วันนี้นั่นเองหวังว่าจะจุใจเต็มอิ่มนะจ๊ะจัดให้แจ่มๆเลยสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดทุกคนที่เป็นอีหอยหลอดของเจ๊ดำนั่นเองนะหลังจากนี้ก็จะเจอกันแบบนี้นะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปใหม่ๆสดๆให้แบบแฟนๆได้แบบอ่าเขาเรียกเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างกันแล้วกันสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ถ้ารักกันชอบกันก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ของเจ๊ดำด้วยแล้วกันแล้วก็ติชมกันมาได้นะว่าเป็นไงสตูดิโอฉากเชิงอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมอันนั้นเยอะไปนี้น้อยไปบอกกันได้เดี๋ยวให้คุณแจ๊บสปอร์ต เอช ดี หกเก้าเขาจัดการให้นะฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะแล้วเจอหน้าเจอตาจะได้แบบนี้ก็ขอให้กันมีความสุขมากๆในวันอาทิตย์แบบนี้พรุ่งนี้วันจันทร์หยุดชดเชยวันแม่แห่งชาติก็ขอมีความสุขต่อเนื่องเลยทั้งอาทิตย์และก็จันทร์นั่นเองนะจ๊ะชาร์จแบตให้เต็มเหนียววันอังคารไปลุยชีวิตกันต่อขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ และกลับมาเจอกันใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใน Red Devil ส่วนวันนี้ ไปเว้ย